วิธีการใช้งาน YouTube ทำได้ดังนี้ค่ะ เราสามารถเลือกค้นหาข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเพลง วิธีการทำอาหาร ข่าว และสิ่งต่างๆ มากมายได้ใน YouTube ค่ะ วิธีการค้นหาข้อมูล ที่แท็บด้านบนสามารถค้นหาข้อมูลได้เลยค่ะ อย่างเช่นวันนี้เราจะค้นหาวิธีการใช้งาน YouTube พิมพ์ข้อความที่ต้องการค้นหาลงไป จากนั้นคลิกเข้าไปที่คลิปที่เราต้องการดูข้อมูลได้เลยค่ะ อย่างเช่นช่องนี้อยากเป็นยูทูบเบอร์เริ่มยังไงดี สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ค่ะ ซึ่งในรายการข้อมูลนี้ถ้าเราชื่นชอบวิดีโอนี้ สามารถกดไลค์ และกด Subscribe หรือติดตามได้เลยนะคะ การติดตามช่องจะช่วยให้เราได้รับการแจ้งเตือน หรือได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับช่องนั้นๆได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆ ครอบครัว หรือเพื่อนที่ทำงานได้เลยนะคะ วิธีการแชร์ข้อมูลทำได้โดยการคลิกที่ปุ่มแชร์ค่ะ กดที่แชร์ สามารถแชร์ได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆ ทางอีเมล หรือ Copy Link แชร์ผ่านลิงก์ได้เลยค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถตั้งค่าเลือกได้ว่าจะแชร์ในวินาทีที่เท่าไหร่เป็นต้นไปได้ด้วย โดยทำเครื่องหมายที่หน้าคำว่าเริ่มที่นะคะ เริ่มที่วินาทีที่ สิบสอง หรือเริ่มที่วินาทีที่เท่าไหร่ จากนั้นกดคัดลอกค่ะ นี่คือวิธีการค้นหา การกดไลค์ การติดตาม และการกดแชร์ข้อมูลใน YouTube ค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ